สวัสดีพี่น้องปองปลายตอนเช้านะครับผมนี่ก็ต้องดูไม้เก้านี่แหละครับ มาหาปลากดคือเก่าครับผม นี่ครับเหยื่อของเราครับ ยี่ห้อนี้นะครับผมที่ผมใส่ตก วันนี้มาครับพ่อใหญ่ฮีโน่ครับวันนี้ พ่อใหญ่ฮีโน่ <laughs> วิธีเกี่ยวเหยื่อมันจะเฮ็ดตะกอไว้นะครับผม นี่ครับตะกอครับ มันจังบ่เหม็นมือครับ ขอใส่เบ็ด ใส่ไม้พันเอาครับ ก็หมุนครับหมุนไม้ขอครับ นี่ครับ ใส่บ่หลายครับ นี่ครับก็ปลดออก ตกได้เลยครับ เอาลองเบิ่งกันนะพ่อฮีโน่ ครับ ดอกแรกเลย อยู่ครับ แต้มแรกเขาก็มาแล้ว ใส่เวลาว่าโดน ปลากดน้อยครับ อยู่อีกคือเก่าครับ มีแต่สีน้อยไปหนา มีแต่ลูกปลาพันปลา ดูครับตัวงามอยู่เด้นี่ สวยงามครับผม โอ้สวยงามครับตัวนี้ อ่ะ มาอยู่ครับ สวยงามครับผม
เขาบ่ได้กินจักเที่ยปลาขาว
เขามายามไปก่อนติ
เขามาเอาไปเสมอหล่น
<laughs>
บ่ได้กินจักเที่ย
โอ้จงไหนจักสวยเนาะ
เขาได้เป็นหาบแต่ของบ่ได้กินหอดง่าย
ของเจ้าสิย่างว่าล่ะแต่ของเพิ่นก็ถือหลัก
นี่คือโตปลาขาว โอ้ยพ่อได้ปีกนี่สิ
จริงบ่
ง่ายเลย เพื่อกันมายามใดวะ
สิมาเด็กๆตัวยามคนนอนแล้วเนาะ
บอกกันนั่นบอกกันมานั่น มันเอานางเบิ่งอยู่มันคือบ่มาเว้ย
มันจะได้ว่าหมูกว่าเจ้า
บ่ไอ้ที่พ่อสามตัวที่พ่อนั่นนี่จังเห็น อยู่นั่น
คือว่าแหไปบ้านเอาโลด กานี่ปลากุ้ม
ไฟบุญใส่อยู่ ไปมันว่า
ถือว่าไฟนั่น
บ่ทันได้พยายาม
ก็ท่านไปตกปลากดจักเที่ยอยู่ไฟนั่น
เพราะว่า ไปหันบ่ค่อยมีดอกปรากฏ สู่ไฟนี่บ่ได้
เจ้ แต่ว่าเรามายามรอบมันกันได้บ่บ่
เพราะไฟนั่นใส่สีหลังรอบ มันได้ลงน้ำนะใส่
คืออยู่แต่แนวได้ลงน้ำเขาจังบ่หลัก
ใส่ก้นไฟบ่ได้ดิ ลงน้ำเลย
แต่บ่ได้ลงน้ำเขาจังหลักดี
ว่าอันบางอัน ใส่ไว้เลยนะ โอ้ยปุ่มมันตุ๊กตาเนี่ย นี่สามตัวดีเลย
แม่น
ได้บ่
ได้เด้อมัน ดวง นั่นนี่เด้มานอยู่เด้
ฮะ
มันเองได้แต่ตัวงามใหญ่เด้
บ่ เนี่ย
ครับ
ผมอยากว่ามันตกกับว่าใครอยู่หรอกเออ
ตกติแล้วข้าวครับแล้ว มาโดนบ่ได้ถึงให้
ฮะ
มาโดนบ่ได้เอื้อนถึงให้เอื้อน
ไอ้นี่กี่เรื่อง
ง่ายแล้ว บ่ไปเฮ็ดเวียกแนวอื่นตกกับป่า <laughs> สวยงาม โอ้งามเกินครับ งามอยู่งามอยู่ กินเบิดทุกช่องวะ กินเบิดทุกช่อง ต้องข้ามหาช่องตัวใหญ่ ปลากระแง่งกันมาบัดนี้ ไม่ ปลายังโน่ เอ้ยลูกปลาพันปลา ลูกปลาพันปลา เอ้ยมีแต่ลูกปลาพันปลา โอ้ ลูกปลาพันปลา มาตบเด็กอีหลีเอามาดิ ตัวงามโน่โน่ตัวงาม โอ้ เบิ่งครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวงามเลยครับผม ครับผมก็ปวดตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับผม แม่ตัวใหญ่เนาะ ใส่สวยแล้วครับผม อยู่ครับ ลูกปลาพันปลา เก็บแต้มครับผม ดูครับ ลูกปลาพันปลา เอาพี่น้องครับ สวยแล้วครับมาเบิ่งผลงานกันครับผมบัดนี้ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับสวยแล้ว ครับ งานเอาครับผม พอได้แล้วแรงแล้วง่ายอยู่ครับ อยู่ครับผม พอได้แกงหน่อไม้สมอยู่ครับ รู้สึกว่าตอนเช้าสิบ่ค่อยกินดีคือตอนแรกนะครับแต่ตอนแรกนี่แฮงคำแฮงโตใหญ่แฮงกินดีนะครับกินรั่วๆเลยครับ มาตอนเช้ารู้สึกว่าบ่ค่อยกินปานใด กินห่างๆ ยังไงก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ